สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Scouzer แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Bullet Angel ตอนแรกจะพูดว่า Speed Drifter แล้วชินปาก วันนี้นะครับผมผมจะมารีวิวปืนที่แพงที่สุดนะครับมันจริงๆมันก็มีอีกปืนหนึ่งแหละที่แพงเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมเลือกที่จะเอาปืนนี้มา เพราะว่าผมหมดไปเนี่ย หมื่นเพชรเกินหมื่นผมผมกล้าพูดเลยว่าเกินหมื่นเพราะว่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเพราะอะไรถึงเกินหมื่นนะครับ เจ้าปืนนี้ชื่อปืนว่า Tercel นะครับ Super Special Shop เพจเติมเกม Bullet Angel ราคาถูกที่สุดเติมเร็วมากปลอดภัยหายห่วงแค่ใช้ ยู ไอ ดี ในเกมไม่ต้องให้รหัสเฟซสำหรับใครที่สนใจนะครับผมสามารถทักแฟนเพจ Super Special Shop ไปเติมได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะทุกคนกดที่ลิงก์เลยแล้วทักแชทไปเลยนะครับผมได้เติมแบบ ปลอดภัยถูกเวอร์เพชรเพชรบึ้มบึ้มอ่ะผมบอกแค่เนี้ยไปดูกันว่าจะเอาปืนนี้มาจากไหน คนถามมาเยอะมากว่าปืนนี้มาจากไหนนะครับสำหรับใครที่อยากได้ปืนนี้นะครับผมให้กดไปที่หมุนเพื่อชนะนะครับ แล้วก็มาที่ Great Spin เนี่ยให้มาเปิดปืนเนี้ยทุกคนให้มาหมุนตรงเนี้ยจนกว่าเราจะได้คริสตัลสีน้ำเงินเนี่ยครบหนึ่งร้อยคริสตัลกว่าจะครบร้อย หมุนเท่าไหร่อ่ะกว่าจะครบร้อยว่าผมมี เอ็ม สี่ กระบอกเนี้ย สองกระบอกใน ไอ ดี เดียว กระบอกละ ห้าพัน เพชรอ่ะอะตีไปกลมๆอ่ะพอเราได้คริสตัลครบร้อยอันแล้วเนี่ยเราก็กดมาที่ร้านค้าแลกเปลี่ยนครับนี่พอเรามาถึงร้านค้าแลกเปลี่ยนเราก็เจอ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง Tercel เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมันเป็น เอ็ม สี่ สอง แม็กเว้ยทุกคนดูแม็กมันมีสองอันเห็นปะ เนี่ยเห็นปะ เออเวลาเปลี่ยนแม็กมันจะเปลี่ยนสองแม็กเลยแต่กระสุนมีเยอะกว่า เอ็ม สี่ ธรรมดาแค่นัดเดียว ก็ไม่รู้ว่าเพื่อไม่มี skill อะไรทั้งนั้นเลยนะครับผมก็คือถือโง่ๆอย่างนี้เลยนะ แล้วก็ดูตอนยิงครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนยิงปืนนี้เนี่ยข้อดีของเขาก็คือเขาลั่นไวนะ ดูดิลั่นไปหลายเม็ดมากแบบ ยิงไวมากอะดูดิเห็นปะ ยิงไวมากแล้วดูเวลาเปลี่ยนแม็กเห็นปะ ดูเวลาเปลี่ยนแม็กเขาเปลี่ยนสองอันเห็นปะโอเคเดี๋ยววันนี้เราไปรีวิวเจ้าปืน เอ็ม สี่ Tercel กันดีกว่า นะ ไปดูว่ามันจะยิงแรงแค่ไหนโอเคครับผมเจอห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วอุตสาหกรรมท่าเรือว่ะเยสคลองเตยป่าวะท่าเรือคลองเตย <laughs> ไป
Let's do this.
ลุยกันเลยครับผม เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ โดนยิงจากไหนวะ ตาย เป้ามันนิ่งมากปืนเนี้ย เป้านิ่งมาก ไหนวะ แตกสอง ปุ่มเดินมันแปลกๆอ่ะ ทุกคน iPhone อ่ะ เล่นยากมาก ปุ่มเดินมันแปลกๆ มันเล่นยากอ่ะ มันเดินแปลกๆอ่ะ ทุกคนลองสังเกตเวลาผมเดินเนี่ยมันจะแปลกๆ ผมรอเขาแก้อยู่เนี่ย ถ้าแก้ปุ่มเดินนะ รับรองเฟี้ยว โอ้ยเป้าเลยหัว โอ้ยปุ่มเดินสลวนไปไหนเนี่ย เล่นยากมากเลย ทุกทุกวันนี้ผมรู้สึกว่าผมกากมาก ผมขึ้นไดมอนด์ไปได้ยังไง ยังงงอยู่ ทุกคนลองสังเกตปุ่มเดินผมไปดิ
Triple kill. Quadra kill. Unbelievable! You want a piece me?
หัวแตก ทุกวันนี้ยังงงอยู่ว่าผมขึ้นไดมอนด์มาได้ไง เฮ้ย แม็กหมด ไม่โดนเลย หมดไม่เหลืออะไรแล้วกู ไม่เหลืออะไรแล้วกู เดี๋ยวจะหมอยแล้วปาระเบิด โอเค เราไม่ให้ใครฆ่าครับผม ไป อยากให้เขาแก้ปุ่มเดินเร็วๆมากเลย คือแบบ เดินไม่เดินยากมาก มันแปลกนะไม่รู้ ช่วงแรกๆไม่รู้สึกนะ ช่วงแรกๆที่เล่นนะไม่ไม่รู้สึกเท่าไหร่ แต่พอเล่นไปเล่นมารู้สึก มันยิงหัวง่ายมาก โอ้โห ใครที่ชอบอยากได้ปืนนี้ก็ไปหาจับจองกันได้นะครับ ไม่แพงไม่แพง หมื่นเพชรเองครับผม ผมอยากได้สไน
Mission success.
ผมอยากได้สไนด้วย ไอ้สไนคิตตันอะ โอเคครับผม ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ด่านเรือสำราญ สำราญจริงเปล่าไม่รู้ ดูก่อน โอ้สามหัวเฉยอะ เฮ้ย สาได้สามหัวหล่อๆแล้ว ว้ายแม็กหมด กูขอร้องเถอะ ปุ่มเดินกูขอร้อง ขอร้องอย่าลวนกูไม่ได้เดินมาทางนี้ กูไม่ได้เดินออกแม็กหมด
Unbelievable! You want a piece of me? Fire in the hole! Come and get some!
อะไรกันครับ อะไรกันครับเนี่ย ทุกคนดูปุ่มเดินดิหงุดหงิดไว้ ยิงยากที่เป่งเลย ใครใช้ iOS แล้วปุ่มเดินเป็นยังไงมาบอกหน่อยครับ ผมอยากลองไปซื้อ พวก Android มาเล่นบ้าง อยากรู้ว่าฟิลมันต่างกันหรือเปล่า เฮ้ยใครยิง frame rate ก็ตก frame rate ก็ตกเวลาเล่น กำลังคิดอยู่ว่าผมจะ ทำคลิปเกมนี้ต่อดีไหม เพราะว่าเวลาลงแรงก็ หลุดหลุดบ่อยมาก เฮ้ยดู ผมอยาก เล่นแบบลื่นๆแบบชาวบ้านเขาบ้างอ่ะ อิจฉาพวกที่มันเล่นลื่นๆ แตก เฮ้ยเฮ้ย อย่า เออโดนยิง
Grenade!
ก็ปืนนี้นี่ที่ทุกคนเห็นนี่บวกสิบห้านะเนี่ย
Grenade!
บวกสิบห้าเนี่ย
Fire in the hole! Revenge!
โอเค ชนะแล้ว โอเคครับผม ตอนนี้เรายิงไปกี่ตัวเนี่ย โอเค ตอนนี้เรายิงไปยี่สิบสี่ เท่าๆกับตามเมื่อกี้เลย โอเคครับผม เป็นยังไงกันบ้างกับปืน เอ็ม สี่ Tercel ปืนนี้ ทุกคนคิดว่ามันดีไหม มีแต่คนอยากได้ เวลาผมลงคลิปหรือว่าไปเล่นในห้องนี่ชอบมีคนถามว่าปืนนี้ได้มายังไง เออ ผมก็เลย ผมเออ วันนี้ผมก็เลยมารีวิวให้ดูนะครับผมนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับผม วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ